สรุปข่าวเชลซีประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายนเรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเย็นกันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ เรียกว่าท่านประธานกองเต้เจียดเงินซื้อทีมดอสามของทางเบลเยียมนะ โดยกันที่ทางเอ็นโกโลกองเต้กองกลางป้ายแดงสังกัดทางอันอันติอัชแห่งซาอุดิโปรลีกเลือกแปลงความมั่งคั่งจากการเงินไปซื้อกิจการทีมฟุตบอลของเรอัลเอ็กเซเซอร์เฟอร์ตันระดับดิวิชั่นสามของเบลเยียมโดยการรายงานจากทาง บี บี ซี Sport บอกว่ากองเต้เนี่ยเลือกหมดสัญญาออกจากทางเชลซีแล้วแล้วเบนเข็มไปเล่นยังตะวันออกกลางทีมเดียวกับทางคาริมเบนเซม่าอดีตหอกเรอัล มาดริดนะ โดยทางมิดฟิลด์วัยสามปีรายนี้นะฮะจะเข้าเทคโอเวอร์กิจการจากประธานสโมสรเดิมฟาบิโอ อาเบซ่าเพียงแต่ว่าไม่ระบุมูลค่าซื้อขายโดยกรรมสิทธิ์ต่อทีมซึ่งมีพิกัดอยู่ใกล้ชายแดนลักเซมเบิร์กจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคม โดยทางฟาบิโอปลาบปลื้มเป็นอย่างมากที่ได้ส่งมอบกุญแจของทางสโมสรให้แก่ทางเอ็นโกโลกองเต้ซึ่งทวิชอย่างเป็นทางการโดยแกคือผู้เล่นที่วางตัวอย่างมีระดับนะไม่เพียงคุณภาพฟุตบอลที่เขามีแต่รวมไปถึงทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้คนคิดภาพและก็เห็นเป็นเอกฉันท์เรื่องคุณภาพความเป็นดีของแกในครั้งนี้โดยสโมสรเบลเยียมแห่งแห่งนี้อยู่ในระหว่างกระบวนการขอใบอนุญาตประกอบการระดับอาชีพและจะลงแข่งขัน National Division หนึ่งในรายการ สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นลีกที่ต่ำกว่าลีกสุดเบลเยียมอย่างโปรลีกสอง Division นะซึ่งกองเต้เองเข้ามาสะสางหนี้เก่าของสโมสรด้วยขณะที่บอร์ดบริหารจะแต่งตั้งในวันถัดไปนั่นครับ เอาได้ยังไงลอฟตัสชีคมีนัดตรวจร่างกายกับมิลานในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้โดยทางบริเวณลอฟตัสชีคนะฮะกองกลางชาวอังกฤษจะเดินทางไปที่ประเทศอิตาลีเพื่อตรวจร่างกายกับทางเอซีมิลานในวันพฤหัสบดีนี้ โดยกันที่ทางฟาบิซิโอ โรมาโน่นะฮะนักข่าวชาวอิตาเลียนกูรูตลาดซื้อขายนักเตะฟุตบอลรายงานข่าวเลยนะว่าเอซีมิลานเนี่ยกำลังรอต้อนรับลอฟตัสชีคและเดินทางมาตรวจร่างกายในเมืองมิลาน ซึ่งมีกำหนดเอาไว้ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ โดยงานนี้ทางมิลานบรรลุข้อตกลงกับทางเชลซีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านยูโรของทางลอฟตัสชีคแยกเป็นก้อนหลัก สิบหก ล้านยูโรและส่วนเสริมอีก สี่ ล้านยูโรเป็นไปตามเงื่อนไขที่ระบุเอาไว้ซึ่งหากแผนการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยลอฟตัสชีคก็จะเซ็นสัญญากับทางมิลานเพื่อจะเข้ามาทดแทนซันโดโจนารีกองกลางทีมชาติอิตาลีที่ย้ายไปนิวคาสเซิลโดยค่าตัวคาดการณ์กันว่าจะอยู่ที่ประมาณราว หกสิบสาม ล้านยูโรสำหรับกองกลางวัยสิบรายนี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกทางเชลซีพิจารณาขายเพราะสัญญากำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายโดยผลงานในช่วงซีซั่นที่แล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่าประทับใจลงเล่นไปทั้งสิ้น สามสิบสาม เกมลงทุกรายการทำประตูไม่ได้เลยนะซึ่งลอฟตัสชีคเนี่ยเคยมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะฮะตอนเล่นกับทางคริสตัลพาเลซในสัญญายืมตัวจากทางเชลซีในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด จนกลายเป็นแกนหลักของทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่และก็ได้ลงเล่นมากถึง สิบ เกมในช่วงเวลานั้นในครั้งนั้นเลยนะ โปลิซิสเล่นน้อยแต่ว่าสามค่ายลีกเลี่ยนจ้องตาเป็นมันโดยงานที่ทางคริสเตียนโปลิซิสนะฮะตัวรุกนอกแผนงานของเชลซีสอเขาที่จะได้ปลดเปลื้องนะฮะช่วงเวลาอันน่าลืมเลือนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อมีสามค่ายยักษ์ใหญ่เซเรียอาอิตาลีและก็แสดงความสนใจจริงจังแก่เอซีมิลานจูเวนตุสและก็นาโปลีนะโดยการรายงานจากทางสแตนดาร์ดสปอร์ตนั้นบอกว่าตั้งแต่จากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า เสนอราคาอยู่ที่ ห้าสิบแปด ล้านปอนด์ผู้เล่นวัย ยี่สิบสี่ กะรัตรายนี้ก็ไม่เคยได้บทบาทเสาหลักสิงห์บลูต่อให้เปลี่ยนผู้จัดการทีมเฮดโค้ชมากี่คนก็ตามทีโดยด้วยเหตุนี้เองนะครับผมก็ปีกอเมริกันจึงเชื่อได้เลยว่าถึงเวลาโยกย้ายแล้วเมื่อรับการแจ้งจากทางเฮดโค้ชคนใหม่มาริซิโอ โปเชตติโนว่าอนุญาตไปได้ ตัวตึงตัวเต็งในการคว้าโปลิซิสก็คือรอสโซเนรี่เพราะกำลังร่ำรวยจากการขายซันโดโตนารีให้กับทางนิวคาสเซิลด้วยมูลค่าสูงถึง หกสิบจุดสาม ล้านปอนด์ดังนั้นจึงมีกำลังซื้อคุณภาพทดแทนกันได้ซึ่งกรณีคริสเตียนเนี่ยถูกขายกับทางมิลานเท่ากับทางซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม สิงห์บลูจะผ่องถ่ายขอออกรายที่สี่ต่อจากทางเอ็นโกโรกองเต้ การิดูโคลิบอลี่มาจิโอโควาซิสในครั้งนี้นะ โดยไหนยังมีพวกที่จ่อเต็มแก่อย่างทางไคส์ฮาวเวิร์ดไปอาร์เซนอลโรเบนลอฟตัสชีคไปเอซีมิลานต่อรองราคาอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์ฮาคิมซีเยสไปอัลนาเซอร์หรือว่าเอดูอาร์แมนดี้ไปอันอารี อย่างไรก็ตามกรณีของพูลิซิสนี้อาจจะยืดเยื้อหน่อยเพราะจูเวนตุสก็มองหาตัวรุกไปแทนอังเคลดิมาเรียส่วนนั้นนาโปลีเองนะฮะเมื่อเล็งไปแข้งสหรัฐเพื่อจะเสริมเขี้ยวเล็บกรณีปล่อยวิกเตอร์โอซิเมนนั่นเองครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้กัปตันอเมริกันนะฮะต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าเขาจะไปอยู่ทีมไหน เรามาดูข่าวจอมากันครับ เอาได้ยังไงงานนี้บริโอมองพอชงานช้างแข้งอาวุโสย้ายกันเพียบเลยนะโดยทางบริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของทาง Manchester United มองว่ามาริซิโอโปเชตติโนกุนซือคนใหม่ของเชลซีจะต้องเจองานหนักกับการที่สโมสรปล่อยผู้เล่นประสบการณ์สูงออกไปหลายคนโดยไคฮาเวิร์ส มัสเตโอโควาซิสโรเบนลอฟซัชชีกเอ็นโกรกองเต้ คาริดูโคริบอลีและก็เอโจอาร์เมนดี้พากันย้ายออกจากทางทีมในขณะที่เมสันเมาส์จ่อที่จะย้ายซบทางแมนยูแต่ละคนเนี่ยต่างเป็นนักเตะประสบการณ์สูงซึ่งทางบริโอมองว่าการย้ายนักเตะเหล่านี้ทำให้ทีมขาดสมดุลโดยเฉพาะในที่แดนกลางลองมองที่แดนกลางของเชลซีสิจอร์จินโญ่ก็ย้ายออกไปเมื่อช่วงฤดูกาลที่แล้วกองเต้โควาซิสและก็บรอสตาชีกก็จากไปเมสันเมาส์ก็เตรียมจะย้ายริโอได้กล่าวพวกเขามีผู้เล่นในแนวรุก แปดถึงเก้า คนตรงด้านกว้างนะแต่ทีมขาดความสมดุลพวกเขาต้องการมิดฟิลด์เข้ามาบ้างมันน่าสนใจที่จะได้เห็นว่าพวกเขานั้นจะเป็นอย่างไรเพราะพวกเขาต้องการคนที่มาเล่นเคียงข้างเอนโช ที่ทีมทุ่มเงินไปมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ซื้อมาร่วมทีมในครั้งนี้ โดยผู้เล่นที่เชลซีซื้อเข้ามาเป็นการซื้อเพื่ออนาคตหรือไม่นั้นเพราะพวกเขาขายนักเตะประสบการณ์สูงออกไปและก็นำนักเตะที่ดูเหมือนจะเป็นต้องพัฒนาเข้ามาในครั้งนี้พวกเขาดูว่าต้องการเวลาสักเท่าไหร่ทุกคนมีศักยภาพสูงแต่เชลซีต้องการนักเตะเหล่านี้เช่นเดียวกันมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในแง่ของการเสริมทีมใช่หรือไม่มันน่าสนใจจริงๆนะที่จะได้เห็นว่าเชลซีนั้นจะทำอย่างไรหลังตลาดเปิดแฟนบอลเชลซีอาจจะต้องอดทนกับเขาอีกนิดหน่อยในครั้งนี้ก็เป็นได้ เผยดีลซีเยกย้ายซบอัลนาเซอร์มีสิทธิ์ถล่มกลางคันก็เป็นได้นะ โดยการที่ทางการย้ายไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียของนารุกจากทางโมร็อกโกอาจจะมีปัญหาหลังนักเตะมีอาการบาดเจ็บหัวเข่าซึ่งงานนี้ฮาคิมซีเยชปีของเชลซีอาจได้ย้ายไปร่วมทีมกับทางอัลนาเซอร์ในซาอุดิโปรลีกหลังตรวจพบเจอปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าซึ่งมีการรายงานข่าวนะว่านารุกทีมชาติโมร็อกโกเดินทางไปตรวจร่างกายกับว่าที่ต้นสังกัดใหม่ที่มีคริสเตียโนโรนัลโดค้าแข้งอยู่ทว่าสโมสรตรวจพบปัญหาที่หัวเข่าของอดีตแนวรุกอาแจ็คซึ่งเป็นปัญหาลักษณะคล้ายกับที่ตอนที่เขาเดินทางไปตรวจร่างกายกับทางเปแอสเชช่วงเดือนมกราคมทว่าการย้ายทีมล่มมาแล้วเนื่องจากเอกสารนั้นส่งไม่ทันเวลาพอดิบพอดีทางฝั่งทางฟุชแมคคาโต้รายงานข่าวนะว่าด้วยอาการบาดเจ็บกำลังทำให้อัลนาเซอร์ลังเลที่จะคว้าดาวเตะรายนี้มาร่วมทีมนะทางนี้ฮาคิมซีเยสนั้นลงสนามให้กับทางเชลซีไปเพียงแค่ ยี่สิบสี่ นัดหรือคิดเป็น เก้าร้อยยี่สิบแปด นาทีเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทำได้ สาม แอสซิสต์ทว่าทำประตูไม่ได้เลยในครั้งนี้ ถอนทุนดีกว่าไหมเปิดตัวเลขเม็ดเงินที่ทางเชลซีได้รับจากการขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้เปิดบัญชีรายรับของสิงห์บลูกันสักหน่อยนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่พวกเขาเนี่ยตัดสินใจปล่อยนักเตะชุดใหญ่ออกจากทีมไปแล้วหลายราย อย่างที่ทราบกันนะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเชลซีจำเป็นจะต้องหาเจ้าของทีมคนใหม่หลังจากที่รัฐบาลอังกฤษสั่งคว่ำโรมันอับราโมวิชเจ้าของเก่ารัชชาวรัสเซียจากกรณีของข้อพิพาททางการเมืองระหว่างรัสเซียกับยูเครนก่อนที่สุดท้ายจะได้กลุ่มทุนของช็อตโบรีเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรคนใหม่พร้อมกับประเคนงบในการเสริมทัพไปแล้วมากกว่าหกร้อยล้านปอนด์แต่กลายเป็นว่าในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาทัพสิงห์บลูจบในอันดับที่สิบสองของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเป็นผลงานที่น่าผิดหวังเป็นอย่างมากทำให้ในช่วงซัมเมอร์นี้เชลซีในยุคของมาริซิโอ โปเชตติโนได้เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสโมสรครั้งใหญ่ด้วยการปล่อยนักเตะที่มีในแผนทำทีมออกไปมากมายเลยนะ โดยทางล่าสุดทางเฟอร์มาเก็ตไรท์นะผมได้ประกาศเลยนะว่าเชลซีได้ปล่อยนักเตะออกจากทีมไปแล้วมากถึง แปด คน ได้แก่ไคส์ฮาเวิร์ดย้ายไปอาร์เซนอล หกสิบห้า ล้านปอนด์ เมสันเมาส์ย้ายไปแมนยู หกสิบ ล้านปอนด์ มาติโอโควาซิสย้ายไปแมนซิตี้ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ คาริโดโคริบารีย้ายไปอันฮิราน สิบเก้าจุดแปด ล้านปอนด์ เอโดอาร์เมนดี้ย้ายไปอันอารี สิบหก ล้านปอนด์ โรเวนลอฟซัสชีกย้ายไปเอซิมิลาน สิบห้า ล้านปอนด์ แล้วก็ฮาคิมซิเยชย้ายไปอาร์ดาเซอร์ค่าตัว แปด ล้านปอนด์ และสุดท้ายก็คือเอ็งโกโรกองเต้ย้ายไปเอชิอัสนะฮะ ไม่มีค่าตัวในครั้งนี้ และข่าวเชลซีในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันนุ่นครับ